สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพลพันทิพย์กระดาษที่ช่องพล TripleP กันอีกครั้งหนึ่ง งานมหกรรมยานยนต์หรืองาน Motor Expo 2020 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้วเป็นเวลา 1 สัปดาห์ด้วยกัน และทางผมเองจะขอนำ 10 ที่สุดของรถในงานนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เริ่มที่อันดับแรก รถยนต์ถูกที่สุดในงานกับ Suzuki Celerio GA Eco Car ขนาดเล็ก รุ่นเริ่มต้นมีราคาเพียง 318,000 บาท ถูกสุดไปแล้วมาต่อกันที่แพงที่สุดกับอันดับที่ 2 รถยนต์แพงสุดในงาน Rolls-Royce Phantom ยานยนต์สำหรับอัครมหาเศรษฐีที่จะมอบความนุ่มนวลดุจนั่งพรมวิเศษ ค่าตัวทะลักไปถึง 53,500,000 บาท ช่วงนี้เทรนด์ของรถ EV ก็ถือว่ามาแรงมากๆครับ และในอันดับที่ 3 นี้ที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ รถไฟฟ้าที่แพงที่สุดในงานกับ Porsche Taycan Turbo S ซึ่งอันที่จริงทางผมก็ได้มีโอกาสไปทดสอบ Porsche Taycan รุ่น Turbo เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คันนี้รุ่น Turbo S ถือเป็นรุ่นท็อปสุดของตระกูล Taycan สำหรับคำว่า Turbo นั้น อันนี้บ่งบอกถึงกำลังสมรรถนะเฉยๆครับ ไม่ได้บอกว่ารถคันนี้มันมีเครื่องยนต์เทอร์โบ เพราะรถคันนี้เป็น EV 100% ใช้กำลังที่ได้มาจากมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงเท่านั้น และมันก็ยังติดอันดับว่าที่รถที่แรงที่สุดในงานไปอีกด้วย หลุดประเด็นไปไกลสักหน่อยต้องขอโทษทีครับ เพราะว่า Porsche Taycan Turbo S มีค่าตัวอยู่ที่ 11,700,000 บาท ต่อกันที่ในอันดับที่ 4 กับรถยนต์ SUV ที่แพงที่สุด ยังคงอยู่กับแบรนด์ Rolls-Royce กับชื่อรุ่น Cullinan ถือเป็นรถ Ultra Luxury SUV ที่มากับเครื่องยนต์ V12 ความจุ 6.75 ลิตร ซึ่งเจ้า Cullinan คันนี้มีราคาสนนอยู่ที่ 33,500,000 บาท ต่อมาขอข้ามมาที่ฟากของรถ 2 ล้อกันบ้างครับ กับอันดับที่ 5 มอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงาน นั่นก็คือ Harley Davidson ตระกูล Road Glide พี่ใหญ่ American Tourer พิกัดอยู่ที่ 1,868 ซีซี กับราคาค่าตัวระดับ 1,455,500 บาท ยังคงอยู่กับรถ 2 ล้อ แต่คราวนี้จะเป็นรถจักรยานที่แพงที่สุดกันบ้าง Kawasaki Road Bike หรือเจ้าเสือหมอบสิงทางเรียบที่ใช้เฟรมคาร์บอน สนนราคาค่าตัวของมันนี่ โอ้โห เรียกว่าแพงกว่ารถตระกูล 650 ของทางค่ายเขียวเขาเสียอีก เพราะว่ารถจักรยานคันนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาท ต่อมาในอันดับที่ 7 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งถูกเปิดตัวในงาน Motor Expo นี้เช่นเดียวกัน กับมอเตอร์ไซค์ที่มียอดจองหมดเร็วที่สุดในงาน นั่นก็คือ Honda Monkey ที่ Collaboration กับทางกันดั้มมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือ RX 78-2 Gundam Limited Edition และ MS-06S ชาซาคุ 2 Limited Edition ซึ่งมาเอาใจสำหรับแฟนๆกันดั้มโดยเฉพาะ ด้วยจำนวนจำกัดเพียงสีละ 125 คันเท่านั้น และทั้งสองสีนี้ถูกจองหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ต่อมาอันดับที่ 8 กับรถยนต์ที่มีคนสนใจมากที่สุดในงาน นั่นก็คือ Honda City Hatchback และ Honda City eHEV ที่มันถูกเปิดตัวก่อนเข้างาน Motor Expo 2020 เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกไปเพียง 1 สัปดาห์ก่อนเริ่มงานนี้ และทางผมในนามทีมพันทิปการาจก็ได้เข้าไปเก็บคลิปรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย หากใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนเพื่อเข้าไปดูได้เลยครับ ถัดมาอันดับที่ 9 รถที่เก่าแก่ที่สุด Overland Model 40 Roadster 1910 รถรุ่นผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่ 1 ออกแบบโดยผู้สร้างรถแข่งอย่างแพ็กการ์ด เครื่องยนต์ 4 สูบพิกัด 4,188 ซีซี สร้างพละกำลังได้ 40 แรงม้า ผลิตจำนวนจำกัดเพียง 751 คัน และหนึ่งในนั้นก็อยู่ในงาน Motor Expo นี้ ปิดท้ายกันในอันดับที่ 10 โปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดในงาน นั่นก็คือ BMW M5 ซีดานสุดแรงขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับเป็นแบบ 2 ล้อหรือขับ 4 ก็ได้ เครื่องยนต์ V8 4.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 600 แรงม้า ซึ่งราคาโปรโมชั่นในงาน Motor Expo นี้อยู่ที่ 9,339,000 บาท หากเทียบจากราคาเดิม มันมีราคาที่ถูกลงไปถึง 4 ล้านบาทเลยทีเดียว เพราะราคาปกติจะอยู่ที่ 13,339,000 บาท เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วกับการจัด 10 อันดับที่สุดของงาน Motor Expo ในครั้งนี้ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามผมด้วยครับ YouTube Channel นี้ก็ขออนุญาตฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆครับ วันนี้ผมพลพันทิพย์กระดาษในช่องพล TripleP ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ